ถือเป็นอีกหนึ่งงานที่เอาใจขาช็อปย่านจตุจักรนะคะ เมื่อศูนย์การค้ามิกซ์ จตุจักรร่วมกับบริษัทวันสยาม ฟันนี่ เฟิร์สจำกัด โดยคุณตวงสาวิกาและคุณนิวนพวัฒน์นำทีมจับมือร่วมกับดาราศิลปินคนในวงการบันเทิงนะคะ ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง รวมถึงเน็ตไอดอลเหล่าลูกเรือที่จับธุรกิจผลิตภัณฑ์สินค้าของตนเอง และพ่อค้าแม่ค้ากลุ่ม OTOP ร่วมกันจัดงานนะคะ Suptar Idol Market ตอนละเล่นไทย ขนทัพดาราชวนคนไทยนะคะมาสนุกกับการช้อปปิ้ง กระตุ้นการใช้จ่ายในย่านจตุจักรให้คึกคักณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้ามิกซ์ จตุจักร
ครับผมก็ Suptar Idol Market ครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนละเล่นไทย ซึ่งก็ได้ร่วมกับศูนย์การค้ามิกซ์ จตุจักรนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งย่านนะครับที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็เราก็ได้มีเพื่อนๆนะครับในวงการนะครับศิลปินนักแสดงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันออกบูธในครั้งนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะหลังโควิดนะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มีการทำสินค้าต่างๆผลิตสินค้าต่างๆนะครับเพื่อออกจำหน่ายกันมากขึ้นนะครับเราก็เลยจัดเป็นงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการกระจายสินค้าด้วยครับ
ดีใจค่ะที่เพื่อนๆศิลปินดารานักแสดงให้ความสนใจ แล้วก็ยังมีลูกเรือนะคะจากหลายสายการบินเช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่างอย่างที่คุณนิวบอกค่ะในช่วงโควิดหลายๆคนก็มีผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็มีสินค้าต่างๆออกมา เราก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆอะค่ะของทั้งดาราศิลปินหรือว่าลูกเรือเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ประกอบกับทางมิสจตุจักรค่ะก็คือได้ให้โอกาสเราด้วยในการจัดงานครั้งนี้เพราะว่าต้องยอมรับว่า ปกติแล้วอย่างจตุจักรอย่างที่เราทราบกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวจีนพอมีโควิดแล้วอย่างช่วงนี้เรายังไม่เปิดประเทศก็ต้องยอมรับว่าจริงๆคือค่อนข้างเงียบไปพอสมควรเราก็เลยมองว่าในการจัดงานครั้งนี้ค่ะก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เป็นเหมือนเป็นการที่ช่วยๆกันด้วยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้ช่วยๆเพื่อนในวงการเพื่อนๆร่วมอาชีพด้วยค่ะอืม
อ๋อตลาดเหรอ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการที่เราอยากช่วยเหลือทุกคนมากกว่าครับก็คือเราอยากให้ทั้งลูกเรือเองศิลปินนักแสดงนะครับผมได้ได้มีโอกาสได้กระจายสินค้ามากขึ้นเราก็คืองานนี้คือช่วยช่วยกันแต่เราก็ถือว่าเป็นโต้โผในการดึงมาร่วมกันครับ
ค่ะ ค่ะก็อือฮึก็ก็ถ้ามีโอกาสเราก็คงจะจะลองจัดกันไปอีกเรื่อยๆค่ะลองดูเพราะว่าถ้าตอนนี้ก็มีหลายๆท่านให้ความสนใจมากขึ้นด้วยมาสอบถามกันมากขึ้นด้วยค่ะ
ธีมการละเล่นไทยนะครับผมเรามองเห็นในเรื่องของความเป็นไทยนะแล้วก็การละเล่นไทยหลายๆที่ก็ไม่ค่อยได้หยิบยกกันเข้ามานะครับวันนี้ที่งานของเราใครอยากจะมาถ่ายรูปหรืออยากลองมาเล่นม้าก้านกล้วยเดินกะลาหรือแม้แต่ปืน
ค่ะ อืม
อ่าปืนก้านกล้วยนะครับผมก็สามารถมาเล่นได้ที่งานนี้เหมือนกันช็อปได้ด้วยเล่นได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีความสุขด้วยแล้วก็ในงานนี้ก็มีอีกหนึ่งอย่างที่คู่กับคนไทยก็คือโหราศาสตร์นะครับดังนั้นคนที่มาช้อปปิ้งที่นี่นะครับผมซื้อสินค้าครบห้าร้อยบาทนะครับก็จะได้อ่าลองตรวจเช็คดวงชะตากันดูได้ฟรีเลยครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ หนึ่งคำถามนะคะ หรือ หรือว่าถ้าใครสนใจก็สามารถมา มาดูได้นะคะหรือว่าอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ
อือฮึ
สำหรับภายในงานของเรา เรามีการประกวดร้องเพลงด้วยนะคะ
ครับ
ก็วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ค่ะ จะเป็นรอบคัดเลือกนะคะ ก็ถ้าท่านใดที่มาสมัครประกวดร้องเพลงนะคะ ก็ยังจะได้รับคูปองนะคะ เหมือนเป็น voucher หนึ่งร้อย บาท ในการช้อปปิ้งภายในงานฟรีด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นรอบตัดสินชิงชนะเลิศค่ะ ก็อยากให้มาสมัครกันเยอะๆนะคะ เพราะว่างานนี้เนี่ยเรามีถ้วยรางวัลด้วยเงินรางวัลด้วย
อือฮึ
และที่สำคัญนะคะ คณะกรรมการของเราค่ะ ก็เป็นบุคคลในวงการบันเทิงนะคะ เป็นผู้กำกับ
ครับ
เป็นนักแสดงด้วยค่ะ เผื่อว่าเป็นแบบแอบเป็นเหมือนแมวมองอย่างนี้เนาะ
อืม
เออ ที่เราจัดงานครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นเกียรติมากนะคะ ที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาค่ะ เราก็ได้รับ เอ่อ พระกรุ ความกรุณานะคะ จากหลวงพ่ออลงกตจากวัดพระบาทน้ำพุค่ะ ท่านก็จะเดินทางมาอวยพรให้กับ เอ่อ ทุกๆท่านที่นี่ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาร่วมทำบุญกับท่านนะคะ จะเป็นการถวายปัจจัยก็ดีนะคะ หรือว่าจะมีสิ่งของร่วมบริจาคนี้ก็มาได้เลยนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อเองก็จะมาเทศน์ให้เราด้วยในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะคะ วันศุกร์ค่ะ ที่ ยี่สิบสาม ที่มิกซ์ จตุจักร ที่งานของเรากับ Suptar Idol ตอนละเล่นไทยนะคะ แล้วก็ภายในงานค่ะ เรายังมีบูธนะคะ จากศูนย์ใจฟ้าค่ะ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์จากวัดพระบาทน้ำพุเองนะคะ มาจำหน่ายด้วย ซึ่งต้องบอกว่าจำหน่ายนี่คือแล้วแต่จะบริจาคเลยนะคะ
อือฮึ ครับ
ก็มีเป็นของใช้ประจำวันค่ะ มีทั้งผงซักฟอก แชมพูนะคะ ครีมนวดผม ปลากระป๋องข้าว มีทุกอย่างเลย ลองแวะมาดูกันได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็มีตู้รับทำบุญของหลวงพ่อเลยนะคะ อยู่ตรงทางด้านหน้าเวที แล้วก็จะมีนะคะ เป็นคอนเสิร์ต
อือฮึ
เล็กๆละกันนะคะ จากน้องๆวงอีกาค่ะ ซึ่งวงอีกานี้ก็เป็นน้องๆส่วนหนึ่งคือเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี จากวัดพระบาทน้ำพุด้วย แต่ว่าวงนี้เป็นวงที่หลวงพ่อนี่คือฝึกฝนแล้วก็ปลุกปั้นมาเองเลย อยากให้มาลองชมฝีมือน้องๆกันเป็นกำลังใจกับน้องๆด้วยค่ะ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ Suptar Idol Market ครับผมที่ศูนย์การค้ามิกซ์จตุจักรครับอ่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ครับผมก็ตั้งแต่เวลาอ่าปกติของห้างเลย สิบนาฬิกาครับผมไปจนถึงอ่าสามทุ่ม สี่ทุ่มนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็มาเลือกช็อปเลือกชิมกันได้มีสินค้าหลากหลายแล้วก็ใกล้ชิดศิลปินนักแสดงกันด้วยนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้เรามีเพจนะคะทาง
อ่ะ
Facebook ค่ะ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ชื่องานของเราเลยนะคะ กับ Suptar Idol Market ค่ะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆนะคะ ว่าครั้งต่อไปเราจะจัดกิจกรรมที่ไหนนะคะ หรือว่าภายในงานนี้ค่ะ เราก็จะมีอัปเดตด้วยว่างานของเรานะคะ มีการประกวดร้องเพลง วันไหนแบบไหนยังไงมีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็สามารถไปกดไลค์กดแชร์ติดตามกันได้ค่ะ
แฟนๆ สามารถร่วมชม ร่วมชิม แล้วก็ร่วมช็อปนะคะ พร้อมพบกับกิจกรรมสุดพิเศษมากมายภายในงาน Suptar Idol Market ตอนละเล่นไทย ได้แล้ววันนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาในวันธรรมดา และในส่วนของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ สามารถเข้าร่วมงานได้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้ามิกซ์จตุจักร และอย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนสินค้าดีมีคุณภาพที่งานนี้กันเยอะๆนะคะ